ในโลกที่การเมืองเต็มไปด้วยชายผู้ถือดาบ มีหญิงสาวคนหนึ่งครับลุกขึ้นมาท้าทายชะตากรรม เธอไม่เพียงแค่ครองบัลลังก์แต่เธอยังพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของสเปน พระนางอิซาเบลลาแห่งคาสตีล ผู้หญิงที่รวมชาติด้วยการแต่งงาน และยุติสงครามที่ยืดเยื้อกว่า เจ็ดร้อย ปี เธอคือผู้ผลักดันให้คริสโตเฟอร์โคลัมบัสออกเดินเรือ และเปิดประตูให้จักรวรรดิใหม่ถือกำเนิด แต่ความยิ่งใหญ่ของเธอก็ต้องแลกด้วยเลือด น้ำตา และไฟแห่งศรัทธาที่เผาผลาญผู้คนทั้งแผ่นดิน สวัสดีครับหมอบีมนะครับจากช่อง TheDocDiary ครับกลับสู่รายการ The D Podcast กันอีกแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ครับเรื่องที่จะนำมาฝากเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทางราชวงศ์ยุโรปอีกแล้วนะครับ โดยที่ก็ในเมื่อช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีโอกาสเดินทางไปยังประเทศสเปนครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เมืองที่อยู่ทางใต้นะครับ ซึ่งก็เคยทำคลิปไปแล้วครับว่าดินแดนทางใต้ของสเปนเนี่ยก็เคยถูกปกครองด้วยชาวมุสลิมมาก่อนนะครับ ทีนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าเออเรื่องราวของที่แห่งนี้มันน่าสนใจมากเลยในยุคไหนกันครับที่ชาวคริสเตียนเขาสามารถมากอบกู้แผ่นดินของเขาคืนได้ ก็เลยไปลองค้นคว้าครับ แล้วก็เลยเจอกับเรื่องราวของสตรีผู้หนึ่ง เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่ารวมชาติสเปนได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ได้ยกกองทัพเนี่ยไปตีเอาดินแดนที่อยู่ทางใต้กลับคืนมาจากชาวมุสลิมนะครับ ผู้หญิงคนนี้ครับมีนามว่าพระราชินีอิซาเบลลาแห่งอาณาจักรคาสตีลครับ เรื่องราวของพระนางอิซาเบลลานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยพระนางเป็นเจ้าหญิงครับ เจ้าหญิงอิซาเบลลาครับเกิดขึ้นในช่วงปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ครับที่เมืองมาดริดในราชวงศ์ทรัสตามารานะครับ อาณาจักรของพระนางเนี่ยคืออาณาจักรคาสตีล เป็นการปกครองที่มีการรวมอาณาจักรของคาสตีลและเลออนเนี่ยเข้าด้วยกัน พระนางครับทรงเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าจอห์นที่สองแห่งคาสตีล กับพระมเหสีองค์ที่สองครับคือพระนางอิซาเบลลาแห่งโปรตุเกส การกำเนิดของเจ้าหญิงอิซาเบลลานะครับไม่ได้สร้างความคาดหวังใหญ่ทางการเมืองแต่อย่างใดนะครับ เพราะในขณะนั้นครับราชบัลลังก์ของคาสตีลเนี่ยมีองค์รัชทายาทอยู่แล้ว คือเจ้าชายเฮนรี่ครับซึ่งภายหลังพระองค์เนี่ยคือพระเจ้าเฮนรี่ที่สี่แห่งคาสตีลซึ่งเป็นพี่ชายต่างพระมารดาของพระนางครับในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ครับพระเจ้าจอห์นที่สองเนี่ยสิ้นพระชนม์ลงครับทำให้ราชบัลลังก์ของคาสตีลเนี่ยตกเป็นของพี่ชายก็คือพระเจ้าเฮนรี่ที่สี่ เจ้าหญิงอิซาเบลล่านะครับและพระอนุชาเจ้าชายอฟองโซเนี่ยก็ถูกเลี้ยงดูอย่างเรียบง่ายครับในชนบทซึ่งห่างไกลจากราชสำนัก แต่ในขณะนั้นเองนะครับราชสำนักคาสตีลเนี่ยก็เต็มไปด้วยการชิงอำนาจและการหักหลังกันเกิดขึ้นครับเมื่อพระเจ้าเฮนรี่ที่สี่นะครับทรงถูกขุนนางจำนวนมากครับมองว่าทรงอ่อนแอและไร้ประสิทธิภาพในการครองราชบัลลังก์และไม่สามารถควบคุมอาณาจักรได้ครับเหตุนี้เองนะครับเลยทำให้กลุ่มขุนนางฝ่ายตรงข้ามครับเริ่มมองว่าทางเจ้าหญิงอิซาเบลล่าและน้องชายอย่างเจ้าชายอัลฟองโซเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกใหม่ที่น่าสนใจสำหรับราชบัลลังก์คาสตีลกลุ่มขุนนางที่ไม่พอใจพระเจ้าเฮนรี่ที่สี่นะครับจึงพยายามเสนอให้น้องชายของเจ้าหญิงอิซาเบลล่าครับคือเจ้าชายอัลฟองโซครับขึ้นเป็นกษัตริย์แทนและในปี หนึ่งพัน สี่ร้อยหกสิบห้า นะครับเหล่าขุนนางเหล่านี้ครับก็ได้พยายามทำพิธีปลดพระเจ้าเฮนรี่ที่สี่เนี่ยในเชิงสัญลักษณ์ครับและสถาปนาเจ้าชายอัลฟองโซเป็นกษัตริย์คู่ขนาน แต่กระนั้นแล้วนะครับในปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด ครับเจ้าชายอัลฟองโซก็กลับสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหัน ทำให้สายตาของเหล่าขุนนางทั้งหมดนะครับจึงหันมาเพ่งเล็งที่เจ้าหญิงอิซาเบลลาแทนครับต่อมาครับในปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระเจ้าเฮนรี่ที่สี่นะครับทรงยอมทำข้อตกลงกับเจ้าหญิงอิซาเบลลาครับโดยตามข้อตกลงนะครับเจ้าหญิงอิซาเบลลาเนี่ยจะได้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นรัชทายาทที่ชอบธรรมครับของราชบัลลังก์คาสตีลแต่มีเงื่อนไขว่าเจ้าหญิงอิซาเบลลาจะต้องไม่แต่งงานโดยไม่ได้รับความยินยอมจากพระเจ้าเฮนรี่ที่สี่เหตุนี้เองครับก็เลยทำให้พระเจ้าเฮนรี่ที่สี่เนี่ยพยายามจัดการงานแต่งงานทางการเมืองให้กับน้องสาวอยู่เสมอ เพื่อให้น้องสาวตัวเองนะครับหรือเจ้าหญิงอิซาเบลลาเนี่ยได้กลายเป็นหมากทางการเมืองเพื่อต่อรองกับชาติมหาอำนาจต่างๆไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสฝรั่งเศสแต่สุดท้ายครับเจ้าหญิงอิซาเบลลาก็กลับยืนการปฏิเสธและขอเลือกเส้นทางของตัวเองการปฏิเสธนี้นะครับเป็นสัญญาณแรกครับของความแข็งแกร่งและความทะเยอทะยานของพระนางว่าพระนางนะครับจะไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาใช้พระนางเป็นเครื่องมือทางการเมืองเด็ดขาดและในที่สุดครับในปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เจ้าหญิงอิซาเบลลาก็ทรงเลือกแต่งงานกับองค์รัชทายาทเจ้าชายเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอนด้วยความตั้งใจของตัวเองครับและในครั้งนี้นะครับพระนางก็ไม่ได้ขออนุญาตพี่ชายหรือพระเจ้าเฮนรี่ที่สี่และนี่ครับมันก็เสมือนเป็นการหักหน้าพระเจ้าเฮนรี่อย่างหนึ่งทำให้พระองค์ครับทรงกริ้วเป็นอย่างมากเลย การแต่งงานระหว่างเจ้าหญิงอิซาเบลลาแห่งคาสตีลนะครับกับเจ้าชายเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอนเนี่ยซึ่งในขณะนั้นพระองค์เป็นมงกุฎราชกุมารแห่งอารากอนนะครับในปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นการแต่งงานที่ไม่ได้เกิดจากความรักโรแมนติกเป็นหลักนะครับแต่มันคือข้อตกลงทางการเมืองครับที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือทั้งสองเนี่ยต้องการรวมอาณาจักรของตัวเองครับให้กลายเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในคาบสมุทรไอบีเรียซึ่งตอนนั้นนะครับก็คือจะเหลือคาสตีลกับอารากอนครับและก็ยังทำให้ทั้งคู่นะครับมีพลังทางทหารเศรษฐกิจและการเมืองที่เหนือกว่าอาณาจักรอื่นๆในแถบนั้นอย่างเช่นโปรตุเกสหรือแม้แต่รัฐเล็กๆนะครับที่อยู่ทางสเปนตอนใต้อีกด้วยในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับพระเจ้าเฮนรี่ที่สี่แห่งคาสตีลก็สิ้นพระชนม์ลงเจ้าหญิงอิซาเบลล่านะครับก็ได้ประกาศตัวขึ้นเป็นราชินีแห่งคาสตีลครับแต่กลับก็ต้องประสบกับปัญหาสงครามสืบราชบัลลังก์คาสตีลครับเพราะทางฝ่ายพระธิดาของพระเจ้าเฮนรี่ที่สี่เนี่ยคือเจ้าหญิงฮวนน่านะครับที่ตอนนั้นเนี่ยได้อภิเษกกับกษัตริย์อัลฟองโซที่ห้าแห่งโปรตุเกสเนี่ยเกิดไม่ยินยอมครับแล้วก็อ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์แห่งคาสตีลแต่สุดท้ายครับสงครามก็สิ้นสุดลงในเวลาห้าปีโดยฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนะครับก็คือพระนางอิซาเบลล่านั่นเองพระนางนะครับก็ได้รับการยอมรับครับให้เป็นพระราชินีแห่งคาสตีลอย่างเป็นทางการในที่สุดในปีเดียวกันนั้นเองนะครับเจ้าชายเฟอร์ดินานด์พระสวามีของพระนางเนี่ยก็ได้ครองราชย์ต่อเป็นพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สองแห่งอารากอนเช่นเดียวกันพระนางอิซาเบลล่านะครับไม่ใช่แค่พระราชินีที่อยู่เบื้องหลังครับแต่พระนางได้ถือพระราชอำนาจเนี่ยเทียบเท่ากับพระเจ้าเฟอร์ดินานด์เลยทั้งสองพระองค์นะครับได้มีการลงนามในเอกสารการปกครองคู่กัน มีตราประทับราชวงศ์นะครับที่ใช้สัญลักษณ์ของทั้งคาสตีลและอารากอนทำให้ทั้งสองครับร่วมตัดสินใจในนโยบายสำคัญต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองศาสนาและการทหาร นอกจากนี้นะครับพระราชินีอิซาเบลลาเนี่ยทรงควบคุมและบัญชากองทัพของคาสตีลเนี่ยด้วยพระองค์เองครับ รวมถึงว่าอาจจะมีการลงพื้นที่สนามรบในบางครั้งอีกด้วยทำให้เป็นการสร้างภาพลักษณ์นะครับว่าพระนางเนี่ยเป็นนักรบและผู้ปกครอง ไม่ใช่เป็นเพียงแค่คู่สมรสในเชิงสัญลักษณ์ หรือเป็นราชินีที่อยู่ในแค่กำแพงวังเท่านั้น สงคราม Reconquista นะครับคำว่า Reconquista เนี่ยแปลว่าการทวงคืนครับ สงคราม Reconquista ก็เลยหมายถึงการรบเพื่อแย่งชิงดินแดนที่กินระยะเวลายาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปีครับ โดยกินเวลาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ แปด นะครับจนถึงศตวรรษที่ สิบห้า โดยรัฐคริสเตียนทางเหนือนะครับของดินแดนสเปนหรือคาบสมุทรไอบีเรียเนี่ยจะค่อยๆต่อสู้ครับเพื่อยึดครองดินแดนทางตอนใต้เนี่ยกลับจากการปกครองของชาวมุสลิม หรือที่เรียกว่าอาณาจักรอัลอันดาลุส อันนี้เนี่ยผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับ ใครยังไม่ได้ฟังสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะ โดยอาณาจักรอัลอันดาลุสนะครับได้เริ่มก่อตั้งขึ้นในช่วงศตวรรษที่ แปด ครับ หลังจากที่ชาวมุสลิมจากแอฟริกาเหนือ หรือที่บางคนเรียกว่าชาวแขกมัวสครับได้เข้ายึดครองคาบสมุทรแห่งนี้ ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมานะครับอาณาจักรคริสเตียนต่างๆ เช่นลีออน คาสตีล อารากอน หรือนาวานะครับก็ค่อยๆ พยายามยึดครองดินแดนที่ชาวมุสลิมยึดไปเนี่ยกลับคืนมาครับอาณาจักรสุดท้ายของชาวมุสลิมนะครับที่ปกครองในสเปนเนี่ยคืออาณาจักรกรานาดาครับภายใต้การปกครองของราชวงศ์นาสริดนะครับพระราชินีอิซาเบลลาแห่งคาสตีลและพระเจ้าเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอนครับก็ได้ระดมกองทัพคริสเตียนครับเข้าปิดล้อมเมืองกรานาดาในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และการปิดล้อมครั้งนั้นนะครับยาวนานหลายเดือนเลยครับจนกระทั่งในวันที่ สอง มกราคม ปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครับกษัตริย์มุสลิมองค์สุดท้ายนะครับมีพระนามว่ากษัตริย์บาลดิลนะครับได้ประกาศยอมแพ้ กษัตริย์บาลดิลนะครับได้มอบกุญแจเมืองกรานาดาครับให้กับพระนางอิซาเบลลาและพระเจ้าเฟอร์ดินานด์เป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดของอิสลามบนคาบสมุทรไอบีเรียครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีบันทึกเล่าไว้ว่าเมื่อกษัตริย์บาลดิลครับต้องลี้ภัยออกจากเมืองก็ได้มีการหันกลับไปมองเมืองกรานาดาเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับมีน้ำตาไหลออกมา ทำให้พระมารดาของพระองค์นะครับมีคำกล่าวว่าเจ้าจงร้องไห้ไปเถิดร้องให้เหมือนผู้หญิงเพราะเจ้าไม่สามารถปกป้องเมืองแห่งนี้ไว้ได้อย่างที่ผู้ชายเขาทำจากเหตุการณ์นี้นะครับเป็นการจารึกในความทรงจำของชาวสเปนไว้ว่ามันคือการปลดปล่อยดินแดนสุดท้ายจากชาวแขกมัวครับด้วยชัยชนะที่กรานาดานะครับพระนางอิซาเบลลาเนี่ยได้รับการยกย่องในฐานะราเรนาคาโตริกาครับหรือราชินีแห่งคาทอลิกจากองค์สมเด็จพระสันตะปาปาแห่งกรุงโรม นอกจากนี้แล้วนะครับพระนางและพระเจ้าเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็ยังใช้พระราชอำนาจครับในการผลักดันนโยบายศาสนจักรคาทอลิกครับอย่างแข็งขันเลยเช่นให้มีการก่อตั้งศาลสืบสวนศรัทธาเพื่อควบคุมความเชื่อของชาวท้องถิ่นครับรวมถึงได้มีการขับไล่ชาวยิวและชาวมุสลิมที่ไม่ยอมเปลี่ยนศาสนาเนี่ยออกจากอาณาจักรของตัวเองไป ในสายตาของชาวสเปนร่วมสมัยนะครับ พระนางเนี่ยเปรียบเสมือนกับราชินีผู้ปลดปล่อยสเปนครับ การล่มสลายของอาณาจักรกรานาดานะครับ ถือได้ว่าเป็นจุดสิ้นสุดของสงคราม Reconquista ครับ และกลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของยุคทองของจักรวรรดิสเปนครับ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ปีที่อาณาจักรกรานาดาล่มสลายครับ แต่ยังเป็นปีที่พระราชินีอิซาเบลลาเนี่ยทรงตัดสินใจสนับสนุนคริสโตเฟอร์โคลัมบัส นักเดินเรือชาวโปรตุเกสให้ออกเดินเรือไปทางทิศตะวันตกครับ คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับได้เสนอแนวคิดการเดินเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังทางตะวันตกเพื่อหาหนทางสู่ทวีปเอเชียครับ ก่อนที่เขาจะมายังสเปนนะครับเขาก็ถูกปฏิเสธข้อเสนอนะครับมาแล้วหลายครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นจากโปรตุเกสเอง จากอังกฤษ หรือแม้แต่ฝรั่งเศสครับ เพราะว่าแนวคิดของเขาครับถูกมองว่ามันเสี่ยงมาก แล้วก็ไร้หลักประกันอีกด้วย ต่อให้ล่องเรือไปก็ไม่รู้จะถึงเอเชียจริงหรือเปล่า ในสมัยนั้นนะครับเขาก็เชื่อกันว่าโลกของเราเนี่ยมันแบนครับ การล่องเรือไปทางตะวันตกเนี่ยก็อาจจะทำให้ตกขอบโลกไปได้นะครับ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับหลังชัยชนะเหนือกรานาดาแล้วครับ พระนางอิซาเบลลาและพระเจ้าเฟอร์ดินานด์นะครับก็ทรงกำลังมองหาหนทางขยายอิทธิพลของสเปนอยู่ครับ โคลัมบัสเองครับก็เลยได้รับโอกาสนี้ พระราชินีอิซาเบลลานะครับทรงตัดสินใจสนับสนุนเงินและกองเรือเล็กๆให้กับโคลัมบัสครับ โดยประกอบไปด้วยเรือสามลำมีนามว่านีญาปินตา และซานตามาเรีย และมีการลงนามข้อตกลงแห่งซานตาเฟ่นะครับ โดยระบุไว้ว่าจะให้โคลัมบัสครับมียศเสมือนเป็นลอร์ดแห่งดินแดนพ้นทะเล และมีสิทธิ์ปกครองดินแดนใหม่ที่ค้นพบ ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้นะครับไม่เป็นเพียงแค่การอุปถัมภ์ทางการเดินเรือเท่านั้น แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ของสเปนบนเวทีโลกอีกด้วย หลังจากได้รับอนุญาตให้เดินทางนะครับในฐานะตัวแทนจากจักรวรรดิสเปนเนี่ยในวันที่ สาม สิงหาคมครับปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โคลัมบัสได้ออกเดินทางจากท่าเรือที่สเปนครับหลังจากเดินทางได้ประมาณ สอง เดือนครับในวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โคลัมบัสได้เดินทางถึงยังเกาะบาฮามัสทำให้ชาวยุโรปครับเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการค้นพบโลกใหม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิอาณานิคมสเปนที่จะขยายครอบคลุมไปทั้งอเมริกาใต้ อเมริกากลาง และในที่สุดก็จะข้ามแปซิฟิกไปจนถึงฟิลิปปินส์ครับ การตัดสินใจของพระราชินีอิซาเบลลานะครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งในหมุดหมายที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกก็ว่าได้นะครับ จากราชินีที่กอบกู้ความเป็นเอกภาพของสเปน กลายเป็นผู้นำที่เปิดประตูสู่ยุคแห่งการสำรวจ เธอไม่ใช่แค่ราชินีผู้ปลดปล่อยสเปนครับ แต่เธอคือสตรีที่เขียนหน้าประวัติศาสตร์โลกด้วยการเปลี่ยนเส้นทางของมนุษยชาติ จะเห็นได้ว่าพระราชินีอิซาเบลลานะครับ พระนางไม่ได้เป็นเพียงแค่ราชินีครับ แต่เป็นทั้งผู้นำชาติ ศาสนา และจักรวรรดิ พระนางครับร่วมปฏิรูปกฎหมายและการปกครอง ทำให้สเปนนะครับกลายเป็นรัฐชาติที่แข็งแกร่ง ถึงแม้พระนางจะมีด้านมืดในการปกครองนะครับ อย่างเช่นการก่อตั้งศาลไต่สวนทางศาสนา และการขับไล่ชาวยิวหรือชาวมุสลิม อย่างโหดเหี้ยมและเด็ดขาด แต่สิ่งเหล่านี้ครับหากเรามองในมุมมองของคนในอาณาจักรสเปน มันก็คงแสดงให้เห็นว่ามันเป็นนโยบายเพื่อรวมอาณาจักรให้เป็นหนึ่งเดียว และสุดท้ายครับพระนางก็ได้ถูกจดจำทั้งในฐานะพระมารดาของสเปนยุคใหม่และราชินีผู้โหดเหี้ยมไปพร้อมๆกัน พระราชินีอิซาเบลล่านะครับทรงสิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่ ครับทิ้งไว้ด้วยอาณาจักรสเปนที่พร้อมจะกลายเป็นมหาอำนาจของโลกใบนี้ในเวลาต่อมาครับ เอาเลยครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าทุกท่านก็จะได้รู้จักกับผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นสตรีที่ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้อีกคนหนึ่งก็ว่าได้นะครับจะเห็นว่าจากการตัดสินใจของผู้หญิงคนนี้นะครับทำให้โลกของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยแล้วก็ทำให้อาณาจักรของพระนางเองนะครับกลายเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับถึงแม้จะเกิดมาเป็นผู้หญิงก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องกลายเป็นผู้หญิงที่อยู่แต่ในพระราชวังเพียงอย่างเดียวนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับและนี่คือ The D Podcast เรื่องราวดีๆที่อยากจะเล่า